สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาทบทวนเนื้อหาบทเรียนให้กับเด็กๆนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการดำเนินชีวิตในอดีตและปัจจุบัน ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทบทวนเนื้อหาบทเรียน เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะที่จะไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนกัน ครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะพร้อมที่จะไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินชีวิตในอดีตและปัจจุบันกันแล้วเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบันกัน รูปภาพที่1นะคะก็จะเป็นสภาพแวดล้อมในอดีต ส่วนรูปภาพที่2นะคะก็จะเป็นสภาพแวดล้อมในปัจจุบัน ซึ่งทั้งสองภาพนี้จะมีความแตกต่างกันนะคะในเรื่องของสภาพแวดล้อม ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยกันบ้างนะคะ ในอดีตเนี่ยบ้านเรือนนะคะจะนิยมสร้างด้วยไม้ดังรูปภาพที่1 ปัจจุบันนะคะบ้านเรือนก็จะนิยมสร้างโดยใช้อิฐหรือปูนนะคะ ดังรูปภาพที่2ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องมือเครื่องใช้ในอดีตกับปัจจุบันกันบ้างนะคะ ในอดีตเนี่ยเราจะใช้เตารีดเตาถ่านนะคะ ดังรูปภาพที่1 ส่วนปัจจุบันนี้นะคะเราจะนิยมใช้เตารีดไฟฟ้านะคะ ดังรูปภาพที่2 นี่คือตัวอย่างรูปภาพนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงนะคะ ในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูความเปลี่ยนแปลงของสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตกับปัจจุบันกันต่อนะคะ รูปภาพที่1นะคะก็จะเป็นหม้อดินเผานะคะ ซึ่งเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในอดีต ส่วนปัจจุบันนะคะเราจะนิยมใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ ในการหุงหาอาหารหรือทำกับข้าวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องเกี่ยวกับสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆกันบ้าง ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งสาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะคะ จากอดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ อดีตนะคะมีการใช้เกวียนนะคะ เป็นพาหนะในการเดินทางเคลื่อนที่ได้โดยใช้แรงงานสัตว์ อาทิตัวอย่างเช่นนะคะ ใช้วัวใช้ควายลากไป ดังรูปภาพตัวอย่างที่อยู่บนหน้าจอสไลด์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูปัจจุบันกันบ้างนะคะ ปัจจุบันนะคะ นิยมใช้รถยนต์นะคะ เป็นพาหนะในการเดินทางนะคะ ข้อดีของมันก็คือมีความสะดวกและรวดเร็วนะคะ เคลื่อนที่ได้นะคะ โดยใช้น้ำมัน และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ รถยนต์ ซึ่งเป็นพาหนะที่ใช้ในการเดินทางในปัจจุบันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ การรับวัฒนธรรมจากภายนอกนะคะ ถือว่าเป็นสาเหตุที่2นะคะ ดังรูปภาพที่1นะคะ จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับการแต่งกายในอดีตนะคะ ส่วนรูปภาพที่2นะคะ ก็จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับการแต่งกายในปัจจุบัน ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องผลของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ ตามกาลเวลากันบ้างนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ จากอดีตจนถึงปัจจุบันก่อให้เกิดผลที่ตามมา มีอะไรบ้าง เด็กๆยังจำเนื้อหาบทเรียนกันได้อยู่หรือเปล่าเอ่ย ยังจำกันได้อยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูผลของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ ตามกาลเวลาค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ผลดีนะคะ 1 ก็คือเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยสะดวกสบาย และก็ติดต่อสื่อสารได้รวดเร็ว 2 นะคะ ความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีด้านการแพทย์นะคะ ก็ช่วยลดการเจ็บป่วยจากการเกิดโรคต่างๆได้ 3 เทคโนโลยีนะคะทำให้มีการประกอบอาชีพที่หลากหลายทำให้ประชากรเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้น นี่คือผลดีนะคะของการเปลี่ยนแปลง ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลเสียกันบ้างนะคะ ในเมื่อมีผลดีแล้วก็ต้องมีผลเสียนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา 1 นะคะ การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยไม่ถูกต้องนะคะทำให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมลง เพราะเกิดมลพิษทางดิน ทางน้ำ และทางอากาศ 2 นะคะ บางครั้งเนี่ยเทคโนโลยีที่ทันสมัยอาจทำให้การดำเนินชีวิตนะคะ รีบเร่งเกิดความเครียดและความสุขในชีวิตนั่นเอง 3 นะคะ เทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยอาจทำให้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวและสังคมนะคะ ห่างเหิน เกิดความไม่เข้าใจกัน อาทิตัวอย่างเช่นนะคะ ใช้โทรศัพท์มากจนเกินไป โดยไม่สนใจการพูดคุยสื่อสารกัน อันนี้ครูฝนคิดว่านะคะ มันเห็นผลได้เร็วมากนะคะสำหรับข้อที่3นี้นะคะ ในด้านเกี่ยวกับผลเสียนะคะของการเปลี่ยนแปลง ต่อไปค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทบทวนแบบทดสอบกันแล้วหรือยังคะหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะพร้อมที่จะไปทบทวนแบบทดสอบกันแล้วเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูคำถามในข้อที่1กันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่1นะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดนะคะเป็นพาหนะในอดีต ข้อใดนะคะเป็นพาหนะในอดีต 1. จักรยานยนต์ 2. รถไฟฟ้า 3 เกวียน โอ้โหสำหรับข้อที่ 1 นี้ง่ายมากค่ะเด็กๆค่ะ ไม่ยากเลย และที่สำคัญเราเคยทำกันไปแล้วใช่ไหมคะในคลิปก่อนหน้านั้น เดี๋ยวครูฝนนับ1ถึง5และเดี๋ยวไปฟังเฉลยในข้อที่ 1 กันค่ะ 1 2 3 4 5เด็กๆพร้อมที่จะดูเฉลยในข้อที่ 1 กันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยในข้อที่ 1 กันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่ 1 นะคะ นั่นก็คือข้อที่ 3 นั่นเอง ข้อใดนะคะเป็นพาหนะในอดีตก็คือเกวียนนะคะ สาเหตุที่เฉลยในข้อที่ 3 เพราะว่าเกวียนนะคะเป็นพาหนะที่ใช้ในการลากและบรรทุกสิ่งของในอดีต โดยใช้แรงงานของสัตว์ในการลากเกวียนนะคะ ให้เคลื่อนที่ไป สำหรับข้อที่ 1 นี้มีใครตอบถูกบ้างมีไหมคะเด็กๆคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อข้อที่ 2 กันเลยดีกว่าเนาะ ข้อที่ 2 นะคะ โจทย์ถามว่า ข้อใดนะคะเป็นลักษณะการทำนาเนี่ยในอดีต ข้อใดนะคะเป็นลักษณะการทำนาในอดีต 1. ใช้กระบือไถนา 2. ใช้รถเกี่ยวข้าว 3. ใช้รถไถนา โอ้โหสำหรับข้อที่ 2 นี้ก็ง่ายมากค่ะเด็กๆค่ะไม่ยากเลย และครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูฝนนับ1ถึง5แล้วเดี๋ยวไปฟังเฉลยในข้อที่ 2 กันค่ะ 1 2 3 4 5เด็กๆพร้อมที่จะไปเฉลยในข้อที่ 2 กันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยในข้อที่ 2 กันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่ 2 นะคะ นั่นก็คือข้อที่ 1 นั่นเอง ข้อใดนะคะเป็นลักษณะการทำนาในอดีตก็คือใช้กระบือไถนา สาเหตุที่เฉลยข้อที่ 1 เพราะในอดีตนะคะยังไม่มีความเจริญทางด้านเทคโนโลยี จึงใช้แรงงานสัตว์นะคะ ก็คือกระบือเนี่ยในการไถนากระบือก็คือควายนะคะเด็กๆคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบข้อสุดท้ายและท้ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือข้อที่ 3 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดนะคะเป็นผลดีที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆเนี่ยตามกาลเวลา ข้อใดนะคะเป็นผลดีที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆเนี่ยตามกาลเวลา 1. อากาศเสีย 2. การเดินทางสะดวกรวดเร็ว 3. การอพยพเข้ามาอยู่ในเมือง โอ้โหสำหรับข้อที่ 3 นี้ก็ง่ายมากค่ะเด็กๆค่ะไม่ยากเลย เดี๋ยวครูฝนนับ1ถึง5แล้วเดี๋ยวไปฟังเฉลยในข้อที่ 3 กันนะคะ 1 2 3 4 5เด็กๆพร้อมที่จะไปเฉลยในข้อที่ 3 กันแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยในข้อที่ 3 กันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่ 3 นะคะ นั่นก็คือข้อที่ 2 นั่นเอง ข้อใดนะคะ เป็นผลดีที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆเนี่ยตามกาลเวลาก็คือการเดินทางสะดวกรวดเร็ว สาเหตุที่เฉลยข้อที่ 2 นะคะ เพราะความเจริญทางด้านเทคโนโลยีและการคมนาคมหรือการเดินทางนะคะ จะทำให้การเดินทางของเราทำไมคะเด็กๆคะสะดวกและรวดเร็วนั่นเองค่ะเอาละค่ะเด็กๆคะก่อนจะจากกันไปนะคะครูฝนก็อยากจะให้เด็กๆได้กลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาในคลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ครูฝนก็ไม่มีอะไรมากก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย